อะไรผิด นั่นหมายถึงครอบครัวผมโดนด้วย ผมขอสัญญากับทุกท่านว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก และหลังจากนี้ถ้าทุกท่านจะยังคงตำหนิติเตียนอะไรผม ผมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียว ผมกราบขอโทษทุกท่านครับ ก็ วันนี้ถ้าถ้ามีใครอยากจะถามคำถามอะไรอีก ผมยินดีตอบทุกคำถามครับ
พี่ซีคะที่พี่ซีตัดสินใจออกมาพูดแบบนี้เป็นเพราะผู้ใหญ่ทางต้นสังกัดแนะนำหรือว่าบอกให้เราออกมาพูด
ไม่ไม่ได้มีใครแนะนำหรอกครับ จริงๆจริงๆก็มีบางท่าน จริงๆทุกคนเนี่ยให้ให้กำลังใจผมมากกว่า บางท่านบอกให้ผมอยู่เฉยๆซะด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก็เพราะปากผมเอง เรื่องที่มันมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ มันก็เกิดขึ้นจากอารมณ์ของตัวเราเอง มีหลายคอมเมนต์ครับที่ที่ที่มีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วผมก็คงจะต้องออกมาขอโทษแน่ๆจริงของท่านครับ ที่ผมจะต้องออกมาขอโทษ เมื่อคนที่ผมผิดผมเรียนรู้ ผมก็ต้องออกมาขอโทษ เพราะว่าผมไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขมันได้แล้ว สิ่งที่ผมทำผมน้อมรับสิ่งที่ตามมา แต่วันนี้สิ่งที่ผมจะแก้ไขได้คือ แก้ไขความเชื่อและทัศนคติที่ผิดมาโดยตลอด ให้มันเปลี่ยนไป
ปีกลัวว่ากรณีนี้ที่เกิดขึ้นมันจะมีผลกระทบต่อความนิยมหรือต่อภาพลักษณ์หรือต่ออะไรวงการ
ครับ มันกระมันกระทบไปอยู่แล้วครับแน่นอน แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าวันนี้มันเป็นบทเรียนครั้งครั้งสำคัญที่ผมได้เรียนรู้จากคนทั้งประเทศ คือเหตุการณ์ครั้งนี้เอาจริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ร้ายซะทีเดียว มันมีเรื่องดีๆอยู่นั่นก็คือเป็นการเตือนสติผม บอกให้ผมได้รู้ว่า อย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไป ให้มองในมุมมองของคนอื่นดูบ้าง การที่ผมไปซื้อบัตรในราคาพิเศษมา มันมันอาจจะไม่ได้เป็นการถึงแม้ผมจะมีความเชื่อว่าผมใช้เงินในการที่ผมหาเงินมาโดยสุจริตซื้อด้วยความสุจริตแล้วเนี่ย แต่มันเหมือนเป็นการโกงหัวใจของคนที่เขาก็พร้อมที่จะต่อแถวเพื่อดูคอนเสิร์ตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมเพิ่งเข้าใจในวันนี้ว่าจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบัตรยี่สิบห้าใบเลย มันอยู่ที่วิธีการมากกว่าว่าผมได้มันมายังไง ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าเมื่อตัดคำสาปแช่งคำหยาบคายที่มันเป็นกำแพงกั้นในตอนแรกนะครับ ที่ผมไปยึดไปติดว่าแบบโกงชาติด่าบุปการีผมซะจนคือผมเข้าไปไม่ถึงถึงจุดที่ประชาชนต้องการจะบอกเราว่า ไม่ใช่นะ ไอ้ที่ห้าใบก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่าวิธีการที่ได้มามันไม่ถูกต้อง อย่างที่ผมบอกว่าผมทำผิดซะจนชินซะจนคิดว่ามันถูก วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าคนไทยได้ได้ออกมารณรงค์กับการที่ไม่โกง ผมขอบคุณคอมเมนต์หนึ่งที่เตือนสติผมได้อย่างชัดเจนมากว่าพี่ชายผมเอามาให้อ่าน คนเราจะโกงมากโกงน้อยมันก็โกง เหมือนคนขโมยหนึ่งบาท หรือขโมยร้อยบาทหรือขโมยหนึ่งล้านบาทก็ขโมยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้มีมีสิทธิ์อะไรมากกว่าคนอื่นเขาสิ่งที่ผมทำนี่คือผมโกงความรู้สึกของคนทั้งประเทศแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นผมขอบคุณ และดีใจนะครับผมผมดีผมไม่ได้ดีใจที่คนมาด่าผมนะ ไม่ได้ไม่ได้ดีใจที่คนมาตำหนิผมก็น้อมรับแต่ผมดีใจที่คนไทยในณปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญต่อเรื่องการโกงและผมอยากให้คนกลุ่มนี้ เกาะกลุ่มกันเอาไว้ครับดีแต่ผมสิ่งที่ผมขออย่างเดียว ขอให้ออกกันมาด้วยสติ ออกมาแสดงตัวด้วยด้วยอุดมการณ์และความเชื่อมากกว่าที่มาสาดคำพูดแรงๆใส่กัน เพราะประเทศไทยเราประสบปัญหาแบบนี้มาโดยตลอด โดยกรณีของผมกว่าผมจะรู้ตัว กว่าผมจะเข้าใจ ผมก็ไปทำในสิ่งที่มันไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เสียหายถึงขนาดที่ว่า ชื่อเสียงที่ผมสร้างมา ความเชื่อมั่นความเชื่อใจจากแฟนๆที่ผมทำรายการมา มันถูกได้พังมันถูกได้มันมันได้ถูกทำลายลงไปภายในเวลาแค่สิบนาที แค่นั้นไม่พอผมยังลากครอบครัวผมเข้ามา เอาดาราและเซเลบที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาโดนหางเลขไปด้วย การกระทำของผมในวันนี้ ผมน้อมรับครับว่ามันยากที่จะให้อภัยในเรื่องของทัศนคติ แต่วันนี้ ผมหวังว่า ทุกๆท่านจะเข้าใจผมมากขึ้น อย่างที่ผมบอกว่าครอบครัวผมคือฮีโร่ของผม ถ้าวันนี้จะมีใครอยากจะตำหนิผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกมากล่าวขอโทษไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำผิดใดๆก็ตามที่ก่อนหน้านี้เคยทำมา ผมยินดีน้อมรับ และพร้อมที่จะปรับปรุงตัวถ้าท่านให้โอกาส
กับกระแสที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะมันจะมีผลต่อการตัดสินใจเมื่อถึงวันจริงว่าซียังจะคง
ไปดูไหม
ไปดูอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆผมพูดไปแล้วล่ะครับว่า ผมคงไม่ไปดูแน่นอน
อืม
เพราะว่าผมคงต้องเอาปี๊บคลุมไปด้วย
อืม
แล้วดูคอนเสิร์ตก็คงจะไม่สนุกแล้วก็คงกลัวว่าจะมีใคร จะมีเท้ามีใครมาห่วงผม
อืม
ผมขออนุญาตชี้แจงในเรื่องคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งแล้วกันนะครับจริงๆไม่อยากไม่อยากพูดอะไรยาวมากแต่ว่ามันมีกระแสหนึ่งอันนี้ผมอยากจะชี้แจงนะครับว่า บอกว่าผมผมว่าแฟนคลับว่าปัญญาอ่อน อันนี้ถ้าจริงๆแล้ว ถ้าทุกๆท่านได้ได้เปิดใจแล้วลองเข้าไปดูคลิปจริงๆจริงผมไม่ได้ผมลบไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคงอยู่ในโซเชียลอยู่ ผมไม่ได้ว่าแฟนคลับนะครับ คือมันมีผมอาจจะผิดที่ไม่ได้พูดชัดเจนเพราะว่ามัน ผมพูดไปด้วยไม่ได้มีสคริปต์อะไรผมพูดด้วยอารมณ์ ฉะนั้นผมเลยเข้าใจคนเดียว ด้วยความที่มีคอมเมนต์ผมอ่านคอมเมนต์แล้วเอามารวมๆกันทีเดียวว่า เนี่ยเดี๋ยวถ้าพวกแกไปดูคอนเสิร์ต ฉันจะเอาป้ายไฟไปชูแล้วไปโห่พวกแกทุกคน ผมจึงพูดว่ามันคือการกระทำและกิจกรรมที่ปัญญาอ่อนที่สุดขออภัยนะครับมันคือกิจกรรมที่ปัญญาอ่อนที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมานั่นคือผมพูดด้วยอารมณ์อันนี้ผมชี้แจงนะครับผมแค่ชี้แจงผมไม่ได้แก้ตัวนะครับผมแค่ชี้แจงเท่านั้นเองว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าแฟนคลับ
อืม อืมในข้อความบางส่วนที่พี่ซีเป็นอัดคลิปเองอย่างเช่นแบบใช้หัว
นมใช่ครับ
คิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคำประชดหรือเปล่าครับพี่ซีหรือว่าพี่ซี
ใช่ครับ ประชดครับ คือประชดอารมณ์ที่มันคือมันคือการระบายความโกรธที่ผมไม่สามารถพูดได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันคือระบายความโกรธที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการยั้งคิดใดๆเลยใน
อืม
moment ที่กลับมาคุณเอมี่เขาร้องไห้มาแล้วมันมี pop-up เด้งขึ้นมาคือผมเปิดเอ่อเป็น Public อยู่แล้วแล้วมันเป็น inbox มาคือเราก็ไม่ได้คือไม่ได้เตรียมใจแล้วเห็นปุ๊บเนี่ยคือมันโกรธมากคือมันไม่รู้จะทำยังไง
อืม อืม
ถ้าในวินาทีนั้นมีใครสักคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยใจเย็นมันเกิดขึ้นเพราะเรานะไม่งั้นไม่มีคนมาด่าหรอกไม่มีคนไม่ไม่งั้นไม่มีคนมาตำหนิเราหรอกมันก็คงดีกว่านี้แต่มันมันมันสายเกินไปที่บอกแล้วว่าคุณพ่อคุณแม่คือสิ่งที่ไม่ใช่คือมันคือคือท่านคือฮีโร่ในใจผม
อืม อืม
ผมเกิดมาทุกวันนี้ได้ผมอยู่บนโลกใบนี้ได้เพราะคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วยิ่งวันนี้ท่านไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วมันมันผมไม่รู้จะบอกถึงความเจ็บปวดของของผมยังไงลองเข้าไปดูใน ไอ จี ก็ได้ครับถึงคอมเมนต์ต่างๆไม่ต้องไปดูกระทู้อื่นนะครับแค่
อืม อืม
ไอ จี ก็พอ
พี่
นี่ยังไม่ต้องพูดถึงคำตำหนิถึงวิธีการอบรมสั่งสอนครอบครัวถึงบุพการีว่าความเจ็บปวดมันมันทุกข์ทรมานมากมันยากจริงๆที่ผมจะจะมีสติด้วยตัวของผมเองถึงแม้ว่าผมจะอยู่ในวงการมานาน
อืม อืม
แต่ผมก็น้อมรับและยอมรับผิดอย่างที่ไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งทั้งนั้นครับ
อืม
ทั้งหมดยืนยันว่าจะไม่ไปหรือเป็นแค่ซีกับเอเอมี่คะ
คือซีเกมมิ่ไป
เอ่อตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่าท่านอื่นจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆคือตั๋วเนี่ยของที่ที่ในส่วนของผมนะครับคือห้าใบของผมขอพูดในส่วนของผมกับคุณเอมี่แล้วกันสองใบแน่ๆคือผมคุณเอมี่ไม่ไปแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่ไปแน่นอนก็อย่างที่ผมพูดไปเดี๋ยวก็คงไม่อยากให้ไม่อยากให้ตั๋วสองใบนี้มันจะไม่มีความหมายด้วยความที่ผมได้มามันมันอาจจะไม่ถูกต้องแต่ถ้าคืนไปก็คงจะคงก็คงจะลำบากและคงไม่มีใครกล้าที่จะมาซื้อต่อจากผมแน่ๆแต่เดี๋ยวก็คงจะหาวิธีแหละครับผมว่าเพราะณตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหาบัตรกันพอสมควรผมเชื่อว่าเอ่อบัตรคงได้ได้มีการเดี๋ยวผมหาวิธีเดี๋ยวก็ต้องกลับไปคุยกับคุณเอมี่ก่อนตอนแรกก็เมื่อกี้ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าคงพี่ๆคงจะต้องถามผมแน่ๆก็ตอนแรกจะคิดว่าจะหรือว่าจะโพสในใน
อืม อืม
Facebook ดีแต่ผมว่าคงจะยิ่งไม่ดีแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยคิดว่าก็เดี๋ยวก็คงจะหาวิธีคืนๆไปแล้วก็ เอาเงินตรงนั้นมาทำประโยชน์ดีกว่า ก็น่าก็น่าจะดี
ส่วนหนึ่ง
ซีซีช่วยอธิบายได้ไหมครับว่ายี่สิบห้าใบมันได้มายังไงบ้างวิธีการจอง
เพราะว่าสามคนพูด
เอาอย่างนี้
เพราะว่าสามคนพูดว่า
ไม่เหมือนกัน
ครับ
ได้สปอนเซอร์
ไม่เหมือน
อย่างนี้ครับอ่าได้ได้เลยครับอย่างนี้ผมพูดในส่วนของผมผมขออนุญาตนะครับเอ่อที่ผมพูดใน
อ่ะ
Facebook ผมพูดในส่วนของผมไม่ไม่อยากจะดึงใครเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะณในวันนี้เนี่ยความจริงมันจริงหรือเท็จจะเป็นยังไงมันไม่สำคัญต่อไป
อืม
ในส่วนของผมคือผมได้บัตรมาแบบผมซื้อในราคาพิเศษ ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกๆคนเนี่ยคงจะเข้าใจว่าราคาพิเศษมันหมายความว่ายังไง
อืม
นะครับ นั่นคือในส่วนของผมเอ่อวิธีการเนี่ยอันนี้ผมไม่ขอพูดแทนใครผมพูดในมุมมุมมองของผมที่ผมจะตอบได้ก็แล้วกันนะครับ ตั๋ว ยี่สิบห้า ใบ หนึ่งคน